ผู้อาวุโสรองหมายความว่ายังไง จะบอกว่าคนทรยศมาจากหอเมคาล่องของข้าอย่างนั้นหรือ คืนนี้พวกระดับสูงสุดของนิกายกระบี่ชิงวินได้รวมตัวกันที่นี่เพื่อจุดประสงค์เดียว นั่นคือการค้นหาผู้ทรยศที่ซ่อนตัวอยู่ภายในนิกาย การลอบโจมตีกู่อี้ได้พิสูจน์ว่ามีศิษย์ตกอยู่ในเงื้อมมือของนิกายปีศาจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นอกเหนือจากการเลือกศิษย์5คนเพื่อเข้าร่วมในงานประชุมสวรรค์ การแข่งขันภายในนิกายอย่างกระทันหันนี้ก็ยังมีจุดประสงค์อื่น พวกเขาตั้งใจที่จะใช้โอกาสนี้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของผู้ทรยศ เจ้าหอกูช่วยสงบอารมณ์ลงด้วย มีความเป็นไปได้มากที่ผู้ทรยศจะมีอยู่ในหอเมคาล่อง ด้วยเหตุที่ว่าข้ามอบไข่มุกวิญญาณโลหิตให้เจ้าจัดการ และเจ้าก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้กับใครเลย และก่อนที่เจ้าจะไปก็ได้เตรียมการอย่างเพียงพอเพื่อปกป้องร่องรอยของเจ้า ทว่านิกายปีศาจก็ยังรู้เรื่องนี้ เจ้าไม่คิดหรือว่ามันแปลกๆ ผู้อาวุโสลองเชิญพูดต่อเลย ระยะเวลาตลอด1 ปี พลังทั้ง3คนได้เพิ่มขึ้นอย่างมาก คนแรกคือหัวหน้าศิษย์หอเมคาล่องเจียงตู เมื่อ2 ปีก่อนระดับการฝึกฝนของเขาอยู่ระดับกะลียุคม่วงขั้น2และความแข็งแกร่งของเขาเทียบได้กับรองหัวหน้ากวนซานเย่ แต่ในการแข่งขันภายในนิกายเมื่อปีที่แล้ว เขาได้ไต่อันดับขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเอาชนะคู่แข่งที่แข็งแกร่งทีละคน และกลายเป็นอันดับที่3บนรายชื่อสวรรค์ได้ ตามคำพูดของเขา เขาโชคดีที่ได้รับการชี้แนะจากยอดฝีมือ ซึ่งส่งผลให้เขาเชี่ยวชาญด้านกระบี่อย่างรวดเร็ว ต่อไปก็เป็นศิษย์คนที่2เจ้าลุย เขาเป็นคนสันโดษและการฝึกฝนของเขาก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลย ปีที่แล้วเขายังอยู่ในอันดับที่ 33 บนรายชื่อสวรรค์ เจ้าลุยเขาเป็นคนสันโดษและพลังบำเพ็ญของเขาก็ไม่ได้พิเศษอะไร นอกจากนั้นวิชากระบี่ที่เขาเชี่ยวชาญนั้นทรงพลังเป็นพิเศษ และแปลกประหลาดอย่างยิ่ง บางทีถึงขั้นอันตรายถึงชีวิตได้เลย ตามที่เขาบอกมาคือเขายังบังเอิญเข้าสู่ดินแดนลับแล้วบังเอิญโชคดี คนสุดท้ายคือฮาวาชิงอิน เขาดูน่าสงสัยน้อยที่สุด แต่สำหรับข้าเขามีความลับซ่อนไปมากที่สุด เท่าที่ข้ารู้มานับตั้งแต่ที่เขากลายเป็นศิษย์ทางการเมื่อปีก่อน เขาก็ขี้เกียจและแทบไม่ได้ฝึกฝนอะไรเลย และแต่ละครั้งเขาจะเดินทางไปทำภารกิจไม่เกิน2 วัน และในระยะเวลาอันสั้นเขาทำได้ยังไงกัน ถึงได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธียันและค่ายกลต่างๆเชี่ยวชาญมาก ยิ่งไปกว่านั้นข้ายังรู้สึกได้ว่าทุกครั้งที่เกิดเรื่องระหว่างนิกายกับนิกายปีศาจจะต้องมีฮาวาชิงวินเกี่ยวข้องด้วย เขาเป็นคนที่เอาชนะเหล่าศิษย์นิกายปีศาจและนำไข่มุกวิญญาณโลหิตกลับมา ตามคำบอกเล่าของเหล่าศิษย์ที่เป็นพยานในเหตุการณ์ในขณะนั้น ยังมีประมุขเซียอินจากนิกายปีศาจซึ่งอยู่ระดับกะลียุคขั้นม่วง แต่หลังจากที่ฮวาชิงวินเผชิญหน้ากับเขาประมุขนิกายปีศาจคนนั้นก็หายตัวไปอย่างไม่มีเหตุผลเลย หลังจากนั้นเขาและเย่เจียสิงก็เดินทางเพื่อทำงานร่วมกัน และบังเอิญพบกับผู้อาวุโสจากนิกายปีศาจโม่สวน ที่สร้างตัวอ่อนปีศาจในหมู่บ้าน และได้ช่วยเหลือชีวิตศิษย์ทางการสองคนจากนิกายวิญญาณม่วง จากนั้นเขาก็ได้รับอนุญาตให้ลาพักจากท่านประมุขได้3 วันทว่าเขาก็มุ่งหน้าไปยังเมืองอินซินด้วยเหตุผลที่ไม่ทราบสาเหตุ และเขาก็ได้ไปเผชิญกับประมุขนิกายปีศาจที่หลบหนีไปก่อนหน้านี้ ข้าเชื่อว่าทุกคนสังเกตเห็นสิ่งนี้ในระหว่างการแข่งขันภายในนิกายเช่นกัน เขาใช้ยันและค่ายกลที่เราไม่รู้จักมาก่อน และใช้กลยุทธ์เอาชนะคนที่แข็งแกร่งกว่าสองคนติดต่อกัน ข้าเชื่อว่าศิษย์ผู้นี้ไม่ได้ขี้เกียจเหมือนที่เห็นกัน แต่มีความลับซ่อนอยู่ และอาจซ่อนพลังที่แท้จริงของเขาเอาไว้ สรุปแล้วสำหรับข้าในบรรดาศิษย์3คนนี้ฮาวาชิงวินเป็นคนที่น่าสงสัยที่สุด เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ไม่มีทางที่ฮาวาชิงวินจะเป็นคนทรยศได้ ฮัมฮัม ไงท่านประมุขกับเจ้าหอกูถึงเห็นพ้องต้องกันล่ะ อาจจะเป็นไปได้และข้าบอกได้เลยว่านี่มีโอกาสเป็น นั่นพระเจ้าหอกูกับท่านประมุขสนิทกับฮาวาชิงวิน บางทีเขาอาจจะถูกพวกนิกายปีศาจควบคุมอยู่ก็เป็นไปได้ หือ เจ้าหมายความว่าอย่างไงกัน เป็นไปได้ว่าในการออกไปข้างนอกของฮาวาชิงวินนั้นตกอยู่ภายใต้การควบคุมของผู้บำเพ็ญจากนิกายปีศาจซึ่งอาจนำไปสู่เหตุการณ์ต่อเนื่องตามมา หากเจ้ากำลังพูดถึงการควบคุมข้าว่าเขากำลังซ่อนพลัง และกำจัดระดับบำเพ็ญของเขาไว้ นั่นดูน่าเชื่อถือกว่าอีก ชิงอินก็เป็นแบบนั้นมาตลอด ข้าไม่รู้สึกเลยว่ามีร่องรอยถูกควบคุมจากเขา และหากเขาเป็นคนทรยศจริง เหตุใดเขาถึงได้นำไข่มุกวิญญาณโลหิตกลับมามอบให้นิกายด้วย แล้วเหตุใดผู้อาวุโสของนิกายปีศาจถึงถูกสังหารตายหมู่ที่บ้านยุนเกิลพวกเจ้าทุกคนกำลังประณามและตั้งคำถามกับเขาโดยไม่มีหลักฐาน เช่นนั้นก็เอาตัวพวกศิษย์ที่ต้องสงสัยไปสอบสวนสิ เราจะเร่งรีบไม่ได้ การทำเช่นนั้นมีแต่จะทำให้คนร้ายรู้ตัว สิ่งที่เราต้องตรวจสอบคือจุดประสงค์ที่แท้จริงของนิกายปีศาจในการส่งสายลับมาที่นิกายเรา ข้าแน่ใจว่านี่ไม่ใช่เรื่องผืนๆอย่างการส่งข่าวให้นิกายปีศาจรู้แน่ ข้ารู้สึกว่าจะแย่กว่านั้น นิกายปีศาจวางแผนที่จะแทรกแซงการแข่งขันภายในนิกายกระบี่ฉิงหวิน ท่านประมุขหมายความว่าอย่างไร เราจะทำการวางผลจับคู่ประลอง ในเมื่อนิกายปีศาจได้วางแผนสายลับไว้ในนิกายเรา เช่นนั้นเราจะถือโอกาสทดสอบมันซะเลย ไม่ว่าจะเป็นเจียงตู่ฮาวาชิงวินหรือเจ้าลุ่ย พวกเขาทุกคนจะต้องต่อสู้เพื่อตัวพวกเขาเอง ข้าจะต้องรู้ให้แน่ใจว่านิกายปีศาจวางแผนอะไรไว้ รับทราบ เอ๋อยากให้ข้าพาเจ้าไปงานประลองพรุ่งนี้ด้วยงั้นหรือ ข้ารู้ว่าช่วงนี้เจ้าเบื่อเบื่อแต่เจ้าเข้าไปในงานประลองไม่ได้ ไว้พรุ่งนี้ข้ายอมแพ้แล้วจบงานประลองข้าจะพาเจ้าออกไปเที่ยวด้วย เอ๋ เจ้าจะพาข้าไปไหนกันข้าจะนอนแล้ว ที่นี่คือ หลังยอดเขาเมคาล่องไงพาข้ามาที่นี่ล่ะ นี่ มีอะไรอยู่ตรงนั้น เอ๊ะ นี่มัน มีธงค่ายกลอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน นี่คือธงค่ายกลระดับสูง ดูเหมือนว่าจะถูกใช้เพื่อป้องกันดวงจิตและสร้างพื้นที่ปิด แม้ว่าข้าจะทำลายมันได้ แต่ตัวการที่ทำสิ่งนี้จะต้องหนีไปอย่างแน่นอน และข้าก็ไม่ควรสนใจเรื่องแบบนี้ด้วย พอแม้ว่าท้องฟ้าจะถล่มลงมา ก็ยังมีท่านประมุขคอยแบกเอาไว้ให้ แต่ว่า ดูจากรูปทรงของธงค่ายกลนี้แล้ว เห็นได้ชัดว่าพื้นที่นิกายส่วนใหญ่ถูกปกคลุมด้วยธงที่คล้ายกัน หากนิกายกระบี่ชิงวินตกอยู่ในอันตรายถึงขั้นเป็นหรือตาย แล้วชีวิตประจำวันของข้าจะดำเนินต่อไปได้ยังไงกัน